สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ 28 เมษายนนะ 2566 นะครับ เลขเด่นตามภาพนะฮะ เด่น 67 012 จับชุด 3 ตัวนะฮะ 861 862 362 3 ชุดนี้เป็นตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ ส่วนชุดรองนะ 370 371 372 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวนะฮะ 60 61 62 ซึ่งเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนชุดรองนะ 70 71 72 ครับ ต่อไปก็เป็น 2 ตัวหน้างวดประจำวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 นะครับ เด่น 78 นะฮะ 134 นะครับ จับชุดนะฮะ 71 74 93 94 81 84 03 72 ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ 71 74 81 และ 84 ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ โดยเฉพาะต้องกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า ผมได้นำข้อมูลมาลงแล้วนะครับ ก็มารับข้อมูล ตัวเลขไปโดยเร็วเพื่อให้ทันต่อเวลานะครับ ก็ขอจบแต่เพียงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม